สวัสดีครับคุณครู อันนี้ Mattina Rotary สีดำนะครับ ตัวใหม่นะ นี่มีกล่องอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะ test run แล้วเดี๋ยวเรียกรถส่งไปให้ที่โรงเรียนนะครับ นี่จะมีอุปกรณ์ตามนี้อยู่ในนี้ พวกถาดน้ำทิ้ง พวกด้ามชง tamper นะครับ ตลับบาสเกตแปรงขัดหัวกรุ๊ปอะไรอยู่ประมาณในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวของแถมบางอย่างเนี่ยผมใส่ไว้ในกล่องให้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ทำการ test run เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็จะสอนการใช้งานคร่าวๆให้กับคุณครูด้วยเนาะนะครับ แต่เดี๋ยวไงผมจะมีคลิปการใช้งานใหญ่ๆ ส่งมาให้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นเบื้องต้น test run เครื่องตัวใหม่ที่จะส่งไปที่โรงเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลอง set up เครื่องก่อนนะครับ วิชาชีพกรุงเทพ สีดำนะครับ พวกสีดำพวกอย่างเงี้ย สีดำสีขาวพวกเนี้ยจะเหมาะกับพวกออกงานนะครับ เพราะว่าการเคลือบสีเนี่ยมันจะเหมือนเป็น coating อีกชั้นหนึ่งเพื่อลดการสะสมความร้อนบางทีเราไปแนว open อะไรมันอากาศมันร้อน ถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยมันจะร้อนนะครับ มันจะร้อนจัดเลยนะครับประมาณนี้ หน้าตาเครื่องเป็นอย่างนี้ มีท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับ นี่ท่อน้ำทิ้ง แต่ถ้าจะใช้ท่อน้ำทิ้งนะครับ จะต้องถอดจุกยางตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบถาดน้ำทิ้งแล้วมีจุกยางข้างในต้องถอดจุกยางเสร็จนะครับ แล้วเอาสายนะครับ มาเสียบกับด้านใต้นี้นะครับ เสียบด้านใต้นี้อ่ะเดี๋ยวก่อน นี่ครับ มันจะมีที่เสียบอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งให้ดูก่อน ตอนนี้ตำแหน่งเนี่ยอยู่ด้านนี้ก็หมายความว่าถ้าเราอยากให้ท่อไปทางนี้เราก็เสียบแล้วก็ออกข้างได้เลย แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ให้ท่อน้ำทิ้งมาอยู่ด้านหน้านะครับ เราก็เปลี่ยนตำแหน่งรูน็อตตรงนี้เอานะครับ ก็หาไขควงมาเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะให้สายแล้วมันไปในทิศทางที่เราต้องการได้เนาะ เครื่องนี้เป็นปั๊ม Rotary นะครับนี่นะฮะต่อสายน้ำดีให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้สายน้ำดี อันนี้สายน้ำทิ้งนะครับ ใส่ check valve ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นวาล์วกันน้ำย้อนนะ น้ำพยายามใช้น้ำสะอาดนะครับ ถ้าน้ำกรองเนี่ยต้องมั่นใจเรื่องคุณภาพเครื่องกรองดีๆเลยนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากให้เครื่องเราแบบ safe safe สุดๆ พยายามใช้น้ำ RO สำเร็จรูปก็ได้ เดี๋ยวนี้มันจะมีน้ำที่เป็นถัง 6 ลิตรในเซเว่นนะครับ ฝาเขียวสะท้อนแสง อันนั้นเป็น RO สำเร็จรูปเลยนะครับ เครื่องพวกเครื่องชงกาแฟชอบเลย คือการเกิดตะกันจะน้อยมากนะครับ โอเค เครื่องกินไฟ 2,800 วัตต์นะครับ ฉะนั้นหานะครับเต้าเสียบที่มันรองรับกำลังไฟสูงๆหน่อยประเภทแบบ 3,500 วัตต์อะไรอย่างนี้มาเลยนะครับ เครื่องกินไฟ 2,800 วัตต์ผมย้ำนะครับ ฉะนั้น หาเต้าเสียบดีๆนะครับ ดูสายไฟเส้นใหญ่ๆ แล้วก็ตัวรับโหลดเยอะๆหน่อยนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เสียบถังน้ำเรียบร้อยแล้ว กดเปิดเครื่องนี่ครับริมสุดนะครับ จะมีเสียงดังอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจ นะครับ ก็เครื่องตอนนี้เนี่ยมันจะมีเสียงดังต่อเนื่องเนี่ยเนื่องจากอะไรครับ มันกำลังอะไรครับ ดูดน้ำเข้าระบบเพราะว่าตอนนี้ในหม้อต้มเนี่ยไม่เคยมีน้ำมาก่อนเลยนะครับไม่เคยมีน้ำมาก่อนเลยมันจะทำการดูดปั๊มจะทำการอะไรครับ นะฮะปืดไปแล้วก็ดึงน้ำจากข้างล่างขึ้นไปใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับพอน้ำเต็มระบบแล้วเดี๋ยวเสียงมันจะเงียบ นะครับแต่ถ้าครั้งต่อไปนะครับวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปถ้าเปิดใช้เนี่ยมันจะไม่มีเสียงดูดยาวอย่างนี้แล้วนะครับอันนี้คือจะดูดยาวเฉพาะ เครื่องกำลังอะไรเครื่องใหม่กำลังรีรันน้ำเข้าระบบนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าน้ำเต็มเข็มมันจะตกลงมาปุ๊บเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบดูดอัตโนมัติของเครื่องอยู่แล้วนะครับเวลาที่น้ำในหม้อหมดเครื่องมันจะดูดขึ้นไปเองนะครับเครื่องนี้ไม่มีระบบเตือนนะครับกรณีมีน้ำในถังหมดฉะนั้นหมั่นดูด้วยบอกนักเรียนบอกเจ้าหน้าที่ในคลาสดูหมั่นดูหน่อยนะครับอย่าชงเพลินนะครับนี่เข็มตกแล้วแปลว่าอะไรครับเครื่องอะไรครับ มีน้ำเต็มระบบแล้วนะครับถ้าสังเกตตรงนี้มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ถ้าไฟขึ้นตัวนี้4ปุ่มหมายความว่าเครื่องพร้อมชงกาแฟได้แล้วนะครับอันนี้คือความร้อนหมายความว่าเครื่องตรงนี้มันจะแยกกันระหว่างระบบทำความร้อนสำหรับสกัดกาแฟแล้วอีกหม้อต้มอีกอันนึงเอาไว้สำหรับ steam นม ตอนนี้ไอ้โซนของกาแฟเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วจะใช้เวลาประมาณ30วิ เสียบปลั๊กเช็คน้ำเสร็จเปิดเครื่อง30วิเนี่ยชงกาแฟได้เลยแต่ถ้าจะ steam นมเนี่ยต้องรอประมาณ 3-5 นาทีนะครับวิธีการพร้อมใช้ก็คือมันจะขึ้นเป็นเลข0 3ตัว1 2 3อันนี้ก็คือพร้อม steam ได้เลยแต่ตอนนี้ถ้าไฟติด4ดวงนะครับ1 2 3 4ก็คือ พร้อมชงกาแฟได้แล้วนะครับเครื่องสามารถตั้งปริมาณน้ำได้3ระดับนะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3ตั้งได้3ระดับเลยนะครับอยากตั้งเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่วิธีการตั้งนะครับสาธิตง่ายๆตั้งอย่างนี้เลยครับก็คือสมมติเราบดกาแฟได้น้ำอะไรใส่เข้าไปล็อกไปเรียบแล้วเสร็จเอาแก้วตวงอะไรมาลองเสร็จก็วิธีการตั้งคือกดแช่ไว้เลยนะครับ ดูนะครับ กดแช่ไว้เลยเห็นไหมฮะ กดตั้งปุ่มไหนปุ่มนั้นก็จะติดนะฮะติดไฟกดแช่ไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยนิ้วเมื่อไหร่ก็คือทำการเซฟบันทึกค่าน้ำ ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อยากจะตั้งไว้10วิ20วิ30วิแล้วแต่นะครับสมมติเอาสัก20วิดูนะครับ ปล่อยก็คือจะเซฟที่20วิเดี๋ยวมาลองเช็คดูนะครับว่า20วิตัดไหมดูนะครับเห็นไหมฮะนี้เราตั้งไว้20วินะฉะนั้นแล้วแต่จะตั้งกี่วิแต่ละปุ่มอะไรไปแยกใช้เลยมี3ปุ่มให้เลือกนะครับ20วิตัดนะ ดูนะครับ แค่นั้นเองนะครับคราวนี้อยากจะตั้งใหม่ก็ไม่มีอะไรครับเมื่อไหร่ที่คุณครูกดแช่นะครับแล้วน้ำกาแฟไอ้น้ำเริ่มไหลลงมาเนี่ยก็หมายความว่ามันจะลบอันเก่าเริ่มบันทึกอันใหม่ปล่อยมือก็คือ save แค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการตั้งปริมาณน้ำเล่นได้3ปุ่มเลยเครื่องเล่นตรงนี้ได้ด้วยนะระบบพรมพักน้ำนะครับจะพรมได้ประมาณสูงสุดเนี่ย30วิพรมพักน้ำเป็นอย่างนี้ครับสมมติผมเล่นไว้4วิ เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะก็คือเครื่องจะยิงน้ำลงมาก่อน2วินะครับ2วินะแล้วก็พัก blooming ไว้4วิเหมือนพักหมักกาแฟครับอันนี้จะเป็นยิง2พัก4นะ1 2ตัด พัก4เห็นไหมครับ4บวก2คือ6กลับมาสกัด แต่ถ้าจะไม่เล่นก็ไม่เป็นปัญหาครับก็คือเนี่ยครับกดเครื่องหมายลบแช่นะครับแล้วก็ตั้งให้เป็น00ได้เลยนะครับ00ได้เลยเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งให้เป็น00ไว้นะครับประมาณนี้อันนี้คือการชง กับการพรมพักน้ำนะครับตั้งเรื่องปริมาณน้ำกดปุ่มแช่ไว้เลยครับปุ่มไหนนะครับน้ำไหลก็ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยก็คือ safe จะเล่นระบบ Perfusion เนี่ยก็กดเครื่องหมายลบแช่ไว้ไม่ต้องกดแรงนะครับกดให้เต็มนิ้วพอนะครับกดแช่แล้วก็เลือกตัวเลขเอาเลยนะครับอันนี้คือระบบชงกับพรมพักน้ำนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูพวก steam นมแล้วก็พวกน้ำร้อนพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับโอเคตอนนี้เครื่องพร้อมทั้งระบบชงทั้งระบบ steam นะครับถ้า steam พร้อมใช้มันจะขึ้น000อย่างนี้ก็คือ steam นมได้นะครับคราวนี้เครื่องมันจะมี2วาล์วนะอันนี้คือวาล์วน้ำร้อนนี่คือวาล์ว steam นะครับทั้งวาล์วน้ำร้อนทั้ง steam ใช้ระบบคลิกเปิด นะครับแล้วก็คลิกปิด steam ก็เหมือนกันครับคลิกเปิด ดูนะครับคลิกเปิด แล้วก็คลิกปิดก่อน steam พยายามไล่นิดนึงครับให้พวกอะไรที่มันเป็นน้ำน้ำเนี่ยออกมาก่อนงั้นเดี๋ยวมันไปผสมในนมนะครับคลิกเปิดแล้วก็คลิกปิด ทั้ง2วาล์วนี้สามารถตั้งปริมาณได้นะครับตัวนี้เป็นปริมาณน้ำร้อนไอ้ตัวนี้จะเป็นตั้งอุณหภูมินะครับอันนี้ปริน้ำร้อนนะครับใช้วิธีการคือหมุนแล้วค้างไว้นะครับหมุนค้างไว้แล้วดูนะครับ น้ำไหลปุ๊บเวลาจะวิ่ง นะครับ อยากให้มันตัดกี่วินะครับก็ปล่อยมือ อันนี้เราปล่อยที่5วิก็คือ5วิก็คือตัดน้ำเลยเห็นไหมครับแต่อย่าไปใช้น้ำตัวนี้เอาไว้ชงเยอะๆนะครับเอาไว้แค่ละลายพวกโกโก้มัทฉะเลยพออย่าไปแบบดึงยาวๆไปใส่อเมริกาโน่ร้อนไปต้มมาม่าไม่เอานะครับเอาแบบแค่พอละลายผงก่อนเพราะว่าถ้าเราดึงน้ำร้อนมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวอุณหภูมิในเครื่องมันจะเพี้ยนนะครับเนาะมันมีผลต่อรสชาติกาแฟด้วยนะครับคราวนี้ steam นมนะครับ steam นมที่บอกไปตอนนี้ก็คือคลิกเปิดนะครับแล้วก็คลิกปิดแต่ตัวนี้สามารถตั้งอุณหภูมินมได้ด้วยโดยการกดเครื่องหมายบวกครับแต่กี้เราลบเพื่อตั้งระบบพรมพักน้ำอันนี้เครื่องหมายบวกสำหรับตั้ง steam นะครับ steam นมเนี่ยผมแนะนำให้เล่นอยู่ระหว่างประมาณ 55-60 นะครับคราวนี้คุณครูอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วหรือคุณครูก็สอนนักเรียนในการ steam นมร้อนที่ต้องถือ pitcher ในการดึงอากาศเข้าไปต้องกะอุณหภูมิเองอะไรถูกต้องไหมฮะแต่เครื่องตัวนี้พอตั้งอุณหภูมิเสร็จนะครับเราสามารถนะครับวาง steam นมเป็นแบบอัตโนมัติได้เลยอันนี้เป็นข้อพิเศษของเครื่องรุ่นนี้นะครับนี่ฮะจะวางประมาณนี้ เห็นไหมครับให้ผิวนมอยู่ที่ปลายท่อนะครับที่ปลายท่อขอดูอีกทีนึงครับหนุ่มโทษทีมันจะเป็นตัวสำหรับนี่วัดอุณหภูมินะครับเวลาจะ steam ดูนะครับเดี๋ยวผมจะแถม pitcher นี้ไปให้ด้วยนะฮะ เนี่ยใส่นมประมาณเนี่ยเกือบถึงคอข้างบนเห็นไหมฮะแล้วเนี่ยให้นมมาแตะที่ผิวนะครับแตะที่ผิวแล้วท่อเนี่ยติดผนัง pitcher นิดนึงนะครับจากนั้นดูนะครับเปิดปั๊บ เครื่องทำการ steam นมอัตโนมัติเองเลยนะดูดอากาศดูดอะไรเข้าไปนะครับเดี๋ยวเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันลึกไปหน่อยเราสามารถขยับขึ้นมานิดนึงได้ฮะ นมก็จะวนแบบอัตโนมัติเลยแล้วข้างบนเห็นไหมมันจับอุณหภูมิด้วยเราตั้งไว้55นะเดี๋ยวมันตัดเองนะครับ เห็นไหมนมเนียนกิ๊บเลย นี่ครับดูครับโฟมนมอย่างเนียนเอามาดูครับปั๊บ เคาะเคาะหน่อยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ครับเป็นไมโครโฟมโคตรเนียนฮะอุณหภูมิเท่ากันทุกแก้วเนียนเท่ากันทุกแก้วแน่นอนฉะนั้นเวลาคุณครูไปสอนเนี่ยประหยัดเวลาแน่นอนฮะก็เหมือนว่าให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องฝึก steam หรอกเดี๋ยวเครื่อง steam เองแล้วให้นักเรียนน่ะ ไปฝึกเทอย่างเดียวนะฮะเหมือนครูสอนแค่เทยังไงดีกว่านะครับส่วน steam นมเนี่ยก็ให้เครื่องทำให้นะครับปลอดภัยด้วยนะครับแต่คราวนี้เวลา steam นมเสร็จอย่าลืมนะครับนี่ครับต้องล้างด้วยน้ำเปล่าทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างใช้งานหรือว่าปิดเครื่องตอนเย็นนะครับ เนี่ยฮะไล่ออกไปเลยเห็นไหมเนี่ยไล่ออกไปทุกครั้งแค่นั้นเองครับจบง่ายๆนะเฟี้ยวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเครื่องคร่าวๆนะครับ การทำความสะอาดอย่างที่บอกแล้วตะกี้เรื่อง steam นะครับคราวนี้เรื่องหัวกรุ๊ปนะครับหัวกรุ๊ปเนี่ยเป็นไปได้นะครับก็คือถ้าหมดคลาส1ครั้งก็ทำความสะอาดเลยหรือไปออกงาน1ครั้งก็ทำความสะอาดเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ใช้ไขควงไขตะแกรงออกมานะครับเครื่องตัวนี้ไม่ต้องมาไปทำวิธีการ black flush อัดน้ำยาอะไรนะครับ ถอดตะแกรงนี้ออกมานะครับล้างทำความสะอาดข้างบนนี้ก็เหมือนกันครับใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ได้นะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ระหว่างวันถ้ายังใส่ตะแกรงอยู่ก็ใช้แปรงที่แถมให้ขัดก็ได้นะครับแต่ถ้า หมดวันหมดไม่ใช้งานเครื่องก็ถอดออกมาปุ๊บเอานี้เอาไปล้างนะครับระวังน็อตหายนะครับข้างบนนี้ก็ไม่ต้องใช้แปรงขัดนะครับใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดสะอาดเช็ดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเสร็จก็ประกอบกับนะครับระวังเรื่องน็อตหน่อยนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ฉะนั้นการทำความสะอาดทุกวันนะครับอย่าลืมนะครับทำความสะอาดท่อ steam นมด้วยการ steam น้ำเปล่าน้ำเย็นแล้วก็ ตะแกรงหัวชงระหว่างวันใช้แปรงขัดถ้ายังใช้งานอยู่นะครับแต่ถ้าปิดคอร์สหรือว่าหมดการที่ต้องไปออกงานแล้วจะปิดเครื่องก็ทำอย่างนี้ตลอดเลยแค่นั้นเองครับเรียบร้อย ถาดน้ำทิ้งก็ถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้แค่นั้นเองครับจบนะครับเครื่องใช้งานก็จะประมาณอย่างนี้นะครับฉะนั้น เดี๋ยวส่งเครื่องวันนี้นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือน้ำสะอาดนะครับใช้น้ำ RO สำเร็จรูปก็ได้จุ่มน้ำลงไปในถังนะครับจุ่มน้ำไปในถังปลั๊กนะครับอย่าลืมนะเครื่องกินไฟ 2,800 วัตต์ฉะนั้นดูเรื่อง ถ้ากรณีเสียบกับเต้าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ถ้ากรณีพ่วงนะครับหาปลั๊กพ่วงที่รองรับโหลดสูงๆหน่อยอย่างตัวเนี้ยผมรองรับโหลด 3,500 วัตต์นะครับเครื่องมันกินไฟ 2,800 นะครับปิดเครื่องไม่มีอะไรครับก็กดปิด จับจบเลยนะครับเวลาเราปิดเปิดเครื่องไอ้พวกที่เราตั้งบันทึกไว้ก็ยังอยู่หมดนะครับอย่าลืมนะตั้งปริมาณน้ำได้3ระดับ เล่นระบบพรมพักน้ำได้ เล่นอุณหภูมิได้ นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะถ้ายังมีข้อสงสัยอะไรไง เดี๋ยวผมทยอยถ่ายคลิปให้พวกเทคนิคการ steam นมหรืออะไรถ้าคุณครูอยากเอานะ เดี๋ยวผมทยอยส่งให้นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ของแถมจะยัดลงไปในกล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับ ถ้าคุณครูได้เครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีใบรับประกันสินค้า 1 ปีมาให้ด้วย รบกวนถ่ายใบรับประกันนะครับ แล้วก็ เอามือถือนะครับ คุณครูก็ได้สแกนเข้าไปในไลน์ตัวนี้นะครับ สแกนเข้าไปเสร็จก็เอาใบรับประกันแปะไว้เลยนะครับ ที่เราถ่ายไว้แปะส่งไปเลยนะครับ มันจะเป็นการรับประกันออนไลน์นะครับ ให้ชัวร์ก็พิมพ์ชื่อกับเบอร์โทรไว้ด้วยก็ได้นะครับ กรณีพวกใบรับประกันหายเนี่ยจะได้เป็นประกันออนไลน์ หรือมี ปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องเกี่ยวกับเชิงเทคนิคนะ ถ้าพวกสูตรการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวติดต่อผมได้ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่อง อะไรฮะการทำงานของเครื่องว่าเครื่องเป็นนู้นอย่างนี้อะไร ก็ในไลน์เนี่ยอาจจะสอบถามจากในไลน์ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนะครับ คุณครูเดี๋ยวผม ทำความสะอาดเครื่องแล้วก็แพ็คให้เรียบร้อยก่อนเรียกรถจัดส่งนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณครับคุณครูครับ นิดนึงนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เข็มนะครับ มันจะไม่ตกไปที่ศูนย์เนื่องจากเราใส่ check valve ไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนลักษณะมีน้ำอยู่ใน check valve ด้วยนะครับ มันจะไม่ตกถึงศูนย์นะครับ ไม่ต้องตกใจเป็นทุกแบบ เครื่องไหนที่มีการใส่ check valve จะมีอย่างนี้ฮะมันจะอยู่ที่ประมาณ 2 บาร์ไว้ตลอดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ